สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กุฉินารายณ์กับบัวขาวอันเดียวกันนะครับ บางคนที่สงสัยนะครับ เดี๋ยว งัวหลายครับพาเบิงไปเรื่อยๆ ห้อยใส่
ครับผม
หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยังมาเนี่ยครับ
ได้งัวมา3 ตัว
ได้งัวแน่นอน
งัวแน่นอน
บ่เป็นควาย
ควายขายไปแล้ว
ขายไปแล้วตัวใดแน่ล่ะ
1 2 3
อ๋ออันนี้ตัวผู้ป่ะนี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้
ลักเพิ่นคือได้ดีแถวผู้กัน
มีรุดมัน
เสาเฮือนบ่เลยนี่ ตัวผู้นี่เท่าใดตัวผู้นี่
11,000
11,000ตัวผู้นี่เนาะ 11,000บ่ต่อขาย 11,000 11,000อันนี้ แม่ลูกบ่นั่น โอ้เอื้อยกับน้องอันนี้เพิ่นเป็นล่ำปีมาแล้ว ผ่านมาแล้ว <laughs> ผ่านมาแล้วอยู่ไสก็ได้บาทนี่ เจ้าสิเอาข่อยไปเลี้ยงไว้หม่องใดได้หมด ข่อยผ่านมาแล้วไปแถว บุรีรัมย์ศรีสะเกษกับบ่ย่าน ผ่านมาแล้ว <laughs> ผ่านมาแล้ว หางฟ้อยหางเพิ่นบ่มีปานใดเท่าใดก็ตัวนี้ 11,000คือกัน ซ้ำกันบ่ กันบ่ต่อ 10,000คือกันบ่ <laughs> เอาตัวนี้เป็น แม่สาวบ่คู่เพิ่นเนี่ย โอ้จีมกันอยู่บาดนี่ โอ้บังอีกแล้ว แม่ ล่ำปีนี่บังไว้แล้วคู่สาวน้อย เท่าใดน้อยๆแม่สาวกลางๆนี่
ตัวกลาง 8,000 ครับ
โอ้ 8,000
ครับบ่ถึงหมื่นครับ
กันบ่ต่อเท่าใด 8,000
บ่ต่อได้ 7,700
โอ้ 8,000 เด้อตัวนั้นเด้อแม่สาวน้อย สามตัวเนาะ เอาเบอร์โทรครับ 064 994
4161
4161โทรมาต่อกันได้ ห้อยไส้ จากอำเภอนามน กาฬสินธุ์ ครับขอบคุณหลายเด้อ วงเล็บโสด <laughs> ห้องผู้ใดแน่บ่นี่ ไปทางใดเมื่อเจ้าของ ว่าจังใดไทเฮาได้หยังมามื้อนี้
ว่าอะไรครับ
บ่ได้
ว่าแล้วยืนตั้งนานละ
ใดตัวใด อันนี้แม่นบ่นี่ อันนี้แม่นบ่นี่ ตัวนี้เด้ เท่าใดตัวใหญ่ๆนี่
28,000ครับ
28,000บักใหญ่นี่นะ
แมน
ได้ลูกมาจากตัวสองสาม
สามตัวครับ
สามตัวแล้ว ใหญ่ๆเลยถึง28,000เนาะ รุ่นใหญ่ๆนี่นั่นหนานี่เนาะ สูงประมาณเมตรเท่าใดนี่40บ่
40บวกอยู่แล้วครับ
หางก็ยาวขาก็บ่มีถกตัว
บ่มีประกันแต่ว่าบ่ได้ทับ
ถอนก็บ่มีตัวประกันเลย ลูกมาจากตัวก็
บ่ทับเลย
สามบ่
ประมาณนี้นะครับ
28เนาะ
28
เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อน บักใหญ่ๆเนี่ยเอา28,000เลยครับนี่28,000ตัวนั้นแม่นบ่
บ่ครับบ่
ใส่ตัวใดอีก
นี่
ตัวนี้เด้
สำหรับคนงมหน่อย
โอ้อันนี้โกโซนี่ห้องเฮาบ่นี่ก็ได้ ฮะ โกโซนี่ของเฮาบ่นี่โกโซนี่
อันนี้แม่นอยู่ครับ
เท่าใดละตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 13,500
13,500ได้ลูกมาสอ
สองตัวครับ
งตัว13,500เม็ด40คือกัน ยังให้ลูกอยู่เอาไปเลี้ยง13,500
13,500ผมมีความนี่
แม่ลูกนี่ได้บ่นี่
แม่ลูกคือกัน
ลูกตัวพลู
ตัวผู้
ลูกตัวพลู ลูกตัวผู้ ตัวที่สองหรือสามแล้ว สามแล้วบ่
ลูกสามครับ
โอ้ตัวที่สามตัวผู้เนาะ แม่ก็ดีเม็ด30เอานี่แหละครับแม่ลูกเท่าไหร่ก็
เปิดไว้13,500
13,500
ครับผม
ฝนตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ผมคือกังโฮมสนอวะ13,500โคมนี่แม่นบ่นี่
บ่ครับบ่
หมดเท่านี้ ผมมีเท่านี้
ขายไปแล้ว
ขายหมดแล้วเบอร์โทรครับ
065
065
325
325
3351
3351ห้อยหยังระบาดนี่
วัดครับ
ห้อยวัด
โรงงานนั่นละโรงงานน้ำตาล
บ้านสมสะอาดนี่เนาะ
ครับผม
ห้อยวัด หน้าโรงงานน้ำตาล มิตรกาฬสินธุ์ แม่ลูกนี่ห้องห้อยโบ้บ่ ห้อยโบ้มีหยังบ่สัน โอ้น้ำกันบ่มื้อนี่ นี่เป็นห้องห่อหางดูนมั้งนี่ หางดูนหางดูน มาหลายจังว่าหางดูนบ่นี่ ฝนตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ ผมคือแกล้งโฮมซั่นน่ะเดี๋ยวนี้ ไว้ เสียไทย มาขายหรือมาซื้อมื้อนี่ มาซื้อ เอา ห้องเฮาหมดบ่ครับมื้อนี้ ห้องเฮามีบ่ โอ้แม่กับลูกนี่บ่ เอาเสียไทย ห้ามบ่ายงัวเด้
แต่แม่ไม่ได้บอก
<laughs> เอาแม่กับลูกตัวใดครับ
23
แม่ลูกเพิ่นต่อ15บ่ เอาอยากได้เท่าไหร่แล้วแม่กับลูกนี่
23ค่ะ
23,000ตัวเมียเนาะลูกเพิ่นเนาะ ลูกแรกบ่
ค่ะ
ลูกแรกตัวเมียแม่ก็สิเม็ด แฮะ40ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เอาแม่ยาวๆนี่แหละอันนี้เป็นลูกเพิ่นนะครับนี่เด้อ ลูกตัวแรกเป็นตัวเมียครับ ตำนี้บ่มีตัวขาเพิ่นทกถอนบ่ได้ แม่ลูกนี่23,000
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาให้15,000มันไปบ่ได้ เอาตัวใดอีกครับบัด23,000เด้อแม่กับลูกนี่ แม่ลูกนี่23,000ตัวเมียครับลูกเพิ่น มีแต่คนมาตบก้นเพิ่น <laughs> ตัวใดครับ อันนี้บ่แม่นบ่นี่ โอ้ลูกเฮียแล้ว โอ้ตัวแดงๆอันนี้ก็แม่ลูกนี่
ลูกปู
ลูกตัวผู้ลูกตัวที่สองหรือสาม
ตัวนี้ตัวที่สองค่ะ
โอ้ตัวที่สองกันกำลังกินนมแม่อยู่ตัวผู้เนาะน่ะเนาะ นี่แม่เพิ่นสีหยังเนาะนี่
สีโบด
สีโบดเพิ่นขึ้นมาหาดมกล่องเด้อ แข้งขาดีหมด
ดีค่ะ
เอา ลูกตัวที่สองเด้อดิตัวผู้สีโบดเท่าโบดเท่าโบด เท่าใดแล้วโคมนี่
เปิดไว้25ค่ะ
โอ้โคมนี่25 25,000 25,000ลูกเพิ่นกวนกินนม25,000ไอตัวแดงๆน่ะลูกตัวผู้บ่ โอ้ตัวแดงๆตัวผู้ อันนี้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น งัวน่ะแฮเมตร40แล้วเนาะความสูงแต่ละตัวนี่เนาะตัวนี้คือกันนี่เนาะ ตัวนี้ลูกตัวที่สองคือกันนี่
ค่ะตัวที่สอง
โอ้ลูกเพิ่นตัวแดงๆมาเนาะ แดงๆยืนอยู่ไกลๆมาเลยนี่ แดงๆนะครับลูกเพิ่น นี่แม่เพิ่นนี่ นี่แม่เพิ่นตามนี้บ่มีกัน
ค่ะ
เท่าใดแล้วแม่เพิ่น
เปิดไว้15,000ค่ะ
โอ้ตัวนี้15,000แม่กับลูก
แม่กับลูก
สามโคมมือนี่
ค่ะ
โคมแรก23,000
ค่ะ
โคมนี่25,000โคมนี่ 15,000สามโคม
ค่ะ
เบอร์โทร
95
095
687
687
5787
5787
ค่ะ
ห้อยโดนห่างโดน
ค่ะ
แม่บ้านครับ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ สำเนียงได้หยังมา ได้หยังมาสำเนียงแม่นบ่นั่น
ขายเลยครับไปแล้ว
โอ้ขายหมดแล้วบ่ กำลังต่อกันอยู่ กำลังต่อกันอยู่ กำลังต่อกันอยู่บ่
นี่ก็แม่ลูกนี่ครับ
อันนี้ก็แม่นบ่คนต่ออยู่นี่
อันนี้ก็แม่ในคนตอน
โอ้นี่แม่ลูกชาโลเล่นี่ ลูกตัวผู้บ่ ลูกแรกเพิ่น ลูกแรก
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ เมตร 30ได้เนาะแม่เพิ่นเนาะ ชาโลเล่เนาะ ชาโลเล่ลูกแรกเลยครับเป็นตัวผู้ลูกเพิ่น ที่ต้มมาหลายแท้ ลงไปได้บ่บวก
โคมนั่นกับแมนอยู่ได้สีทายไปทั้งทายไปแบบ
ได้เหมือนโคมนี่นะ
ปุ่น
โอ้ เอาโคม
อันนี้มัน 19,900
19,900แม่กับลูกเด้อลูกตัวผู้ลูกแรกผมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนว่าลูกคนเป็นไง ฝนตกอยู่บ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ คือกั้งห่มสนองนี่ลูกเพิ่นครับนี่ แม่ลูก 19,000เนาะ แม่ลูก 19,000ลูกแรกได้ครับชาลูเล่ ลูกกับชาลูเล่เอา สีขาวออกใหม่ๆนี่แหละชุบ ตัวใดอีกเกาะ
มีวัวตัวผู้วัวตลาด
โอ้วัวตลาดตัวผู้เท่าใดตลาดนี่
12,500
12,500อายุปีกว่า อายุปีกว่าเนาะ ปีกว่า
พันนี้จะเอามันน้อยเอาพันใหญ่ๆนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
12,500
12,000
อันนี้ 13,000 ตัวเมีย
อันนี้ 13,000 ตัวเมีย ฝนตกอยู่บ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไหม เบิ่งกันนะโอ้ย เอาโฮมไว้ก่อน มันคือสีเบ็ดจนแล้วห้อยลิ้นอยู่บ่ได้ อันนี้เป็น แองกัสบ่ แองกัสแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยแองกัสจักปีครับนี่ ประมาณปีหนึ่งสูงเม็ดเศร้านี่เนาะ เม็ดเศร้าเท่าใดก็ราคาเพิ่นนี่ ฮะ 13,000 13,000นะครับแองกัสน้อยแม่สาว 13,000 ผลบันลิ้นครับ 13,000แองกัสน้อยสีดำๆ ตัวใดอีกครับบ่านี่
อันนี้วัวเนื้อใน14,000
14,000 14,000เป็นงวดตัวเมียนะครับเป็นแม่สาวเอา 14,000 14,000สูงประมาณจักเมตร30บวกพุ่นละ14,000ครับตัวนี้ สีแดงๆ ไหวมาคือเสียงดีเธอเลยนี่ 14,000 13,000ตัวนั้น เออเอาอยู่บ่ ได้หยังมาอ้างกันตัวนี้
5,300
ไปมาขึ้นนั่งได้แต่แค่นั่งตากฝนเด้อเลยนะ แม่กับลูก แม่กับลูกมันอยู่กับแม่มันบ่ได้นี่
ใช่อันนี้ลูก
อันนี้เป็นตัวเมียเนาะ
อันนั้นแม่
อันนี้ลูกอันนี้แม่
ลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่
โอ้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 ย ลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่ เม็ด30ลูกแรกเพิ่นบ่ โอ้ลูกแรกสีแดงๆแม่กับลูกเท่าใดครับนี่
19,900
19,900ต่อได้หมดที่ว่าแม่
ต่อรองได้
โอ้ต่อรองได้
รถส่งมีครับ
รถส่งมี
ครับ
ต่อรองได้ เล่นห้าก็เล่นมวย หมดเท่านี้
จ้ะ
เบอร์โทรครับ
เอาเข้าแค่นี้เดี๋ยวเราคลิปมันยาว
เบอร์
082
082
301
301
9669
9669ห้อยไหว ตลาดกุดว่าโทรมาได้ตลอดเวลา
ครับ
เซเว่นปิด จังยาโทร กันเซเว่นเปิดโทรมาโลด
ขอบคุณหลาย
บ่พลาดเอาขอบคุณหลายเด้อ
ขายของดีตายใช่ก็ซื้อไม่หรอก นั่น
ห้อยแม็กห้อยแม่นมีบ่มื้อนี่
บ่มีครับบ่มี
โอ้วันนี้ไม่มี
เอามาสอง
เอา โอ้หลักร้อย หลักร้อยหลักร้อย ใส่แล้วครับงัวเฮา ไม่มี เอาสำเนียงขายแล้วบ่นี่ ขายแล้วไปนี่
นี่บักเล่นี่หัวหน้านี่
ใส่ ฝนตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฝนตกอยู่บ่
จักตกบ่ตกกูได้บ่กักกันห่ม
ผมคือกั้งห่มซะนะ โอ้ยปิดก่อน ตัวใดก่อนครับโอเล่นี่นะ โอ้ลูก เดี๋ยวเด้อเจ็บห่มก่อน เก็บร่มก่อน กังโฮมก็จะสิว่าผีบ้านะ ฝนบ่ตก บางหันลิ้น
ผูกรถเท่า รถเลยผูกใช้แม่น้ำแม่มันเลย
ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นเขาคืองามแต่เดี๋ยวนี้
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองบ่นี่อ๋อโอ้ ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
แม่บักใหญ่นี่สูงจักเมตร40ได้บ่นี่
ได้
หางยาวๆ ขาทกขาถอนบ่ได้ บ่มี เขาเพิ่นนี่คืองามแต่บาดนี่
มันจะบ่ได้
อันนี้เขาเพิ่นบ่นี่ ใส่ลูกเพิ่นน่ะ
นี่เด้อ
โอ้ โอ้ยเนาะอันนี้ลูกเพิ่นที่จูงมา โอ้พี่ลูกตัวผู้พี่น่ะ ไอ้มาลูกรอแต่สีเด้ โอ้งามตัวสีเพิ่นนี่เนาะ ลูก
สาม
โอ้เอาแต่ลูกนี่13ลูกตัวที่เท่าไรก็ตัวที่เท่าไรก็ลูก
ที่สองที่สอง
โอ้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เออ เท่าใดล่ะแม่กับลูกนี่
31,000ครับนี่
31,000ถ้าเอาแต่ลูกคือ
ครับแม่ลูก
อันเอาแต่ลูกเท่าใดก็
13
โอ้13,000ถ้าเอาแต่ลูกดิ13,000เอาหมดเท่านี้บ่ครับ
ครับ
หมด
บ่แม่นบ่นี่ ของผู้ใดสั่น
เขาเพื่อไทย
บ่ทาย <laughs> เอาเบอร์โทรครับ
098
098
512
512
6547
6547แม่กับลูก แยกกะแยกเอาโทรมาเด้อชาโรเร่ เจ้าของงวดชื่อว่าไหนก็ครับนี่
พ่อใหญ่เอฟ
พ่อใหญ่เอฟ
บัวขาวเขานี่
วันนี้
<laughs> พ่อใหญ่เอฟบัวขาว
วันนี้บัวขาว
เอา ขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้ห้องผู้ใดตัวนี้ ห้อยเต้ แม่นบ่นี่ ของไผซั่นนี่ ฮะ
อันนี้เรา
แขกน้อย
ของผมครับ
เพิ่นว่า
8,500ครับแม่ลูกนี่
อันได้ยินแต่ว่าส่งมาอุดร <laughs> โอ้ ลูกตัวผู้ ลูก ตัวที่สามหางน้อย ลูกตัวที่สามนี่ สามหรือสี่หางดุน
สามตัวแล้วครับ
โอ้ลูกตัวที่สาม
8,500ไม่มีหมื่นนะครับ
ตัวผู้ได้ลูกเพิ่นน่ะได้จักมือพวกนี่พ่อเศร้ามือแล้วบ่เนี่ย
ได้เดือนกว่าแล้วล่ะ
อ๋อได้เดือนแล้วบ่ 8,000
8,500ส่งฮอดอุดร
8,500 8,500 8,500แม่กับลูกลูกตัวผู้ลูกตัวที่สาม
8,500ครับ 8,500ส่งฮอดอุดร
8,500 ห่างหน่อย
ครับผม
8,500
ครับ
ส่งฮอดอุดร
อุดรครับ เกินอุดรบ่ส่งครับ
ไปน้องใกล้ใกล้กับบ่ส่ง
บ่ส่งครับ
บ่ส่ง เอาเบอร์โทรครับ
065
065
321
321
0118
0118
ครับผม
ห่างหน่อย
ห่างหน่อยครับ
ไปส่งฮอดอุดร
ครับไปส่งหน่อยครับ
หมองอื่นบ่ไป มีหยังอยู่อุดร
มองเงินบ่ไป อยู่มองงันอยู่พี่น้องหลาย
โอ้พี่น้องหลายอยู่อุดร ขอบคุณหลายเด้อ
ครับผม
เอาให้เต้เมื่อแล้วบ่ เอาขายดีซะสัน วันนี้ขายดี เอา จูงไปเล่บ่นี่ ทางบ่อยหมดแล้วมื้อนี้ โอ้บ่อยหมดแล้วมื้อนี้ แม่ลูก แม่นเจ้าของอยู่บ่ครับนี่ แม่นเจ้าของอยู่บ่ แม่ลูกแม่นบ่ โอ้ ลูกตัวเมีย ตัวที่สองหรือสาม โอ้ตัวที่สองด้วยเป็นลูกตัวเมียตัวที่สองนี่แม่เพิ่น สูงประมาณตั้งเมตร30บวกเลยครับหางกินยาวๆด้วยแม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นแข้งขาดีสีแดงๆลูกก็สีแดงเป็นตัวเมียครับ ลูกตัวที่สอง นี่ เพิ่นขึ้นนิ่งดีแต่ ขึ้นนิ่งดีแต่ตัวนี้ หู้ขนาดบ่ ผู้ใหญ่ก็เลี้ยงได้ เล็กน้อยก็เลี้ยงดี ผู้เฒ่าก็เลี้ยงดี
นั่นก็เลี้ยงได้
ฮะ
กำนันก็เลี้ยง
โอ้กำนันก็เลี้ยงได้พ่อผู้ใหญ่ก็เลี้ยงได้สอท่อก็เลี้ยงได้ อบตก็เลี้ยงได้ อมบักแตงก็เลี้ยงได้อบต เท่าไหร่ราคาเพิ่น 18,000 แม่กับลูก ต่อได้เสมอ <laughs> 18,000 แม่ลูก ต่อได้ แต่ไม่รู้จะลดได้หรือไม่ <laughs> เอาเลี้ยงได้หมด ตั้งแต่ แม่บ้านฮอดพุ่นละอบตหรืออมบักแตงเด้อ เบอร์โทรครับ 092 658 1134 18,000 แม่กับลูก คือสิยังบ่แยกลูกน้อยอยู่เนาะ พ่อหยังล่ะครับ ผมนำออกก่อนพ่อหยังก็ พ่อปานจากไสล่ะครับ เอา ศรีสะเกษเพิ่นบ่ เอาอพยพมาอยู่พี่บ่ครับบ่ <laughs> โอ้กำลังฮ้อนอยู่ เอออพยพมาพี่ โอ้มาจากศรีสะเกษเลยครับ ศรีสะเกษกันทรลักษ์บ่ โบ ย่างซุ่มหน่อยโอ้ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษ โอ้มาไก่หวัดดีครับขอบคุณหลายๆพ่อเด้อ
อันว่าต่อจากนี้สิได้ย่างข้อมอมไปข้อมอมนะครับผมน้อยใหม่มีสิไลเมื่อบ้านหนองไหลค่ำมืดจุ่มคุมเห็นตะกอไฟอุ้ม
เอามากระขายให้ตูลูกมันมา 5,000 กระเหล่ามือแม่มัน
ที่เมื่อบ้าน แม่นก่อนเด้อ
ล่ำล่าเลยมือนี่
ล่ำล่าเลยง้อว่าได้ขาย
ตัวไหนแล้วบัดนี้เบิ้ง
บ่มันขี่ซวยอย่าทายมัน
มันน่ะมาเบิ่งแม่นี่
นี่
เออตัวนี้นี่
ไม่ได้ลูกมันนะตัวนั้น 5,000 นะกระขายมา
ตัวนี้ท้ายหลายเทื่อแล้วบ่นี่ ท้ายอีกบ่นี่ ท้ายรวดตัวนี้เท่าไหร่ก็
5,000มา
ทายมาเลยทายตัวนี้ทายตัวนี้
มื่น เอาตัวนี้บ่
ทายตัวนี้
เขาใหญ่ๆเงา
เดี๋ยวลูกนั้น
ห้อยเสือดห้อยเสือด
ลูกตัวไหนเลยลูกตัวที่ไหนลูก
ไม่น่านะ
ตัวผู้ลูกตัวที่
ตัวผู้จะขายลูกมาให้มัน5,000
ตัวสามบ่ ลูกตัวที่สามบ่เนี่ย
ตัวที่สองอะไร
อ๋อตัวที่สองตัวผู้ลูกตัวที่สอง
กัน
บักใหญ่เลยเม็ด40บวก แข้งขาดีตำนี้ไม่มี ตำนี้ไม่มี โอ้
ตัวนี้ตัวน้อยนี่
บักใหญ่บักใหญ่
5,000
บักใหญ่บักใหญ่ นี่นะครับลูกเพิ่นเด้อตัวผู้เด้อ ตัวผู้ลูกตัวที่สองครับ ตัวผู้ลูกตัวที่สอง เท่าใดแล้วแม่กับลูกเนี่ย
อ่ะ
เท่าใด
มา
จักบาท
อันนี้แม่กระบูบอก
เออแม่กับลูก
อยากได้เช่า
เศร้าทวนแม่กับลูกนี่นะ
ถูกใจให้เนาะ
โอ้
นี่
ถื
เรายังจัด
อจนบ่กล้าซื้อ
ถือลี
ถือจนสงสัย
มันบักแง่ดิอันนี้ขอมันนี่
โอ้นายเอ๊
จะมาบอกจะได้แม่มาเจ้าหลุด
20,000
20,000หลุด
แม่กับลูกตัว20,000เนี่ย
ฮะ
แม่มันจะได้ลูกมันคอยจะเอา4,000
ห่วยตายเลยแม่มันก็ยังหลายคนเนาะ
คอยจะเอา4,000ลูกมันนี่
แม่มันจะซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เอากำลังต่อเอาเบอร์น้ำไผ่ก็ห้อยมันบ่
ไม่เกิด
โอ้ห้อยเสิร์ช เออ
93
20,000เนาะนี่เนาะ แม่นบ่20,000บ่
ครับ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 
แม่ลูกนี่นะ
ครับผม
093
087
087
3203ครับ
3203
ครับผม
เบอร์นี่20,000แม่ก็ลูกบักไงโทรมาหาห้อยเสิร์ช
ครับผม
ละเจ้ามีหน่อยแน่
เขาวงกาฬสินธุ์
เอาจะไปนอนไก่ปองเลยเด้อ
เดี๋ยว คุณจะออกบ่ได้ เบิ้ง ตัวนี้ออกดูจนบ่กล้าออกบ่
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้วบ่มื้อนี้ขายแล้ว
มือนี้ขายแล้วหมาน
ล่ำล่าเลยมื้อนี้
ล่ำล่าเลย
ล่ำล่าเอาจักก่อนบ่บัดนี้ เอาอีกบ่จักก่อนบ่
พอมันลุก
โอ้มันลุก มื้อนี้ลุก
โอ้ย โอ้ยน้องสาวเอ้ย
เออ
เมื่อเด้อเพื่อเมื่อสมสางสว่างคำดำนางนางเอ้ย ขั้นดำกกว่าได้หมอดำก่อได้กระตาเทแล้ว วัดวดำเสีย เหลือเล่าพระได้ขายสายนั้นมา แต่นอ
โอ้ยตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้ว
สอยสอย นกเอียนบินความไปตาน พ่อไม่ม่านปาดคีวิบากเอ็น
มื้อนี้ค่ายถึง
มื่อนี้ขายเถิงงัวก็ได้ขายลุบก็ยาหัวมัน
ตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้วค่ายถึง
ครับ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 
ตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้ว ยินบ่ ค่ายถึงตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้ว
ตาเพื่อนบ่คืนแล้ว บักน้องชายเตะดัง
ค่ายดีตาจะมื่นบ่ขึ้นแล้วห้อยปี เอาห้อยโดมมาหาเลาะเบิ่งบ่ครับมื้อนี้ ครับ ครับเดี๋ยวผมไปเด้อ ของไผเนาะตัวผู้ทั้งหมดอยู่นี่
บอกก็ได้
ของพญาดิษอ๋อตัวผู้ของเฮาบ่
อะไรครับ ครับ
รูปหล่อนี่นะ โทษใดแล้วครับตัวผู้นี่
25ครับ
25,000ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
25,000เอาบักไงเลยเด้อตัวผู้ตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วครับ
โอ้ตัวนี้เพิ่นซื้อไปแล้วบ่
ครับ
เพิ่นเอาไปเท่าใดแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็24
โอ้24ตัวนั้นแม่นบ่ แม่นบ่ตัวแม่น
ตัวนั้นเพิ่น บ่แม่นครับงัวผู้ใด
โอ้หมดตัวนี้บ่เฮา
ครับมีสอง
โอ้มี2ตัวตัวนี้ไปแล้ว24,000เหลือตัวนี้25,000 ตัวใดคือเก่า
ครับ ครับต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรจำบ่ได้ครับ
เอาจำบ่ได้บ่
ครับ
บ่มีผู้มีบ่เบอร์โทรเฮา เอาบ่เป็นหยังครับ เพราะจำไม่ได้ <laughs> มาจากบ้านใดล่ะ
อยู่ โพชัย
โอ้โพชัยเชียงใหม่ ซื้อขายกันแล้วมั้งนี่ พ่อใหญ่ดิดนี่ พ่อใหญ่ดิดซื้อขายกันแล้ว แม่สาวนี่ของผู้ใดครับนี่ โอ้พูดบ่ แม่ลูกขายแล้ว คลิปที่หนึ่งนะครับขอจบคลิปที่หนึ่งไว้ซ้ำนี่นะครับเด้อ เอาต่อไปจะเป็นคลิปที่สองงวดหลายอยู่ครับ ตลาดบ้านกุดหว้านะครับทุกวันพฤหัสตอนเช้าครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นครตะลอนวัวนะครับ โอเหรียญว่าหัวไปครับพ่อค้าครับ สวัสดีครับ